สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการของเกือบโคตรดีกันอีกครั้งแล้วนะครับก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาอยู่กับพวกมังงะที่แบบว่าแม่งห่วยจนแบบผมแม่งรู้สึกว่าอยากโยนทิ้งอ่ะอยากเอาไปเผาแบบเป็นฟืนไฟช่วงหน้าหนาวเหลือเกินนะครับกับพวกมังงะประมาณนี้เอาจริงต้องบอกเลยว่ารู้สึกแล้วคิดอยู่ว่าอาจจะมีต้องเอาไปทิ้งแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเก็บในชั้นหนังสือก็รกอะนะครับอาจจะไปเก็บทิ้งที่อื่นแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็เลยเอาเรื่องประมาณนั้นออกมารีวิวนะครับจะเรียกว่ารีวิวได้ไหมวะเรียกเอามาบ่นดีกว่ามั้งแล้วก็หลักๆเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะหาซื้อยากมากเพราะว่ามันหลายปีแล้วนะครับมันเป็นของสำนักพิมพ์ค่ายหนึ่งนะครับสำนักพิมพ์ค่ายตัวโลโก้สีเขียวๆอ่ะที่แบบผมต้องบอกเลยว่ายุคสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยจัดส่งของดีอยู่เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่ผมพอจะรู้จักเลยดีกว่าแล้วก็การ์ตูนสมัยก่อนก็มีให้เลือกเยอะนะครับทุกวันนี้ก็การ์ตูนเขาก็ขายหมดเร็วบ้างพิมพ์ช้าบ้างนะครับโน่นนี่นั่นหายไปหมดนะครับแล้วก็มีอะไรอ่ะขนส่งช้าโอ้ยทุกวันนี้คนด่ากันเยอะมากนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปทำอะไรนะครับแล้วแต่เขาเปลี่ยนเว็บตั้งแต่เขาเปลี่ยนเว็บไปครับเป็นอะไรมังงะสักอย่างไม่พูดแล้วกันประมาณนั้นแหละขี้เกียจแซะเยอะเลยก็นั่นแหละครับหลังๆผมก็พูดผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ตอนหลังคือแบบถ้าหนังสือรักพิมพ์อุ้ยเปิดชูไปแล้วนั่นแหละครับถ้าหนังสือค่ายรักพิมพ์แม่งขายนี่คือแบบว่าไปกดที่อื่นอ่ะไม่ซื้อกับแม่งนะครับซื้อขนส่งกับมันนี่แบบปวดหัวนะครับกว่าจะส่งของกว่าจะเร่ง tracking แล้วการ์ตูนเรื่องนี้ก็น่าจะไม่น่าจะมีขายแล้วมั้งไม่รู้นะอาจจะมีพวกตามแบบ Shopee พวกมือสองพวกแบบคนที่เขาซื้อเก็บไว้แล้วเขามาขายประมาณนั้นนะครับก็โดยส่วนตัวเรื่องนี้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่ามันมีพล็อตที่ผมไม่ชอบแบบเรียกว่าไม่ชอบแหละเพราะอ่านแล้วแบบมันเล่นไม่สุดอะเนื้อหาตรงที่ว่ามันสามารถต่อยอดได้แม่งไม่ต่อยอดมันประหลาดอะก็วันนี้ครับก็เลยจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ครับผม Rising ไรดีน นะครับผมก็เป็นมังงะของสำนักพิมพ์รักพิมพ์เนาะนะครับก็เขียนโดยคุณโยอิจิฮัสึมินะครับผมแล้วก็วาดโดยเรนจิฟุกุฮาระนะครับก็ตัวหนังสือเรื่องนี้นะครับเขียนแนวไว้ที่ด้านหลังว่า love comedy เนาะก็เรียกว่า love com ไหมผมว่ามันก็ไม่ค่อยนะเนื้อหาในเรื่องได้ผมนิยามมันเป็นแนวแอคชั่นแนวโชเนนซะมากกว่านะครับแต่มีความเป็น comedy ครอบคลุมเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่แล้วก็เอาจริงควรจะ mark ไว้เพิ่มว่าเป็นกึ่งประมาณ15บวก18บวกด้วยซ้ำนะในเรื่องเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีแบบเป็นแนวฉาก service ซะเยอะนะครับเป็นการ์ตูนเน้นฉาก service ด้วยซ้ำฉาก service คืออะไรฉาก service สำหรับผมใครที่ดูการ์ตูนก็น่าจะรู้จักการ์ตูนอย่างโซมะใช่ไหมอย่างโซมะเนี่ยก็เรียกว่า service นะครับเวลาแบบกินข้าวแล้วเสื้อขาดอะไรอย่างนี้นะครับก็นั่นแหละสำหรับผมเรียกว่า service ก็ผมนิยามเนื้อหาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะซึ่งตัวหนังสือนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับอย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่ามีจัดจำหน่ายในญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่ปี 2012 เนาะผมซื้อก็น่าจะประมาณม.4 ม.5 ก็น่าจะประมาณ 4-5 ปีได้แล้วนะครับก็โอเคเรามาดูรอบตัวหนังสือกันหนังสือนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นแนวบางๆแนว comic นะครับเรียกว่าเป็นแนวสมัยก่อนของรักพิมพ์เลยดีกว่านะครับราคาเล่มละ65 บาทเนาะนี่ไงเขาเขียนเหมาะ15 บวกอยู่นี่หว่านะครับลืมมองขอโทษ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับด้านปกนอกด้านปกแข็งข้างในไม่ได้น่าสนใจมีจุดอะไรขนาดนั้นนะครับภาพปกยังเป็นแบบภาพร่างตัวละครเลยไม่ติอะไรแล้วกันนะครับโอเคนะครับเรื่องนี้ก็มีทั้งหมด6เล่มจบเนาะก็สำหรับใครที่ชอบเป็นสายแนวเก็บการ์ตูนอ่านแบบที่มันจบแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่จบแล้วแต่ไม่แนะนำ <laughs> นั่นแหละพูดตรงๆว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเอาเริ่มที่ในเรื่องย่อด้านหลังแล้วกันนะครับในเรื่องย่อผมขอแบบสรุปจากด้านหลังให้ฟังแล้วกันก็มาเริ่มในเรื่องทางด้านหลังกันเลยครับในเรื่องนะครับก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับโลกนะครับที่มนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมีความสามารถปล่อยเปลวไฟปล่อยน้ำแข็งนะครับแล้วก็มีครับเด็กหนุ่มม.ปลายนะครับชิโมโนเนะไทคาระนะครับเด็กหนุ่มนะครับผู้หลงใหลในพลังพิเศษเนาะแล้วก็อยู่มาวันนึงครับเขาก็ได้รับการชี้แนะจากสาวสวยปริศนานามว่าอาเรียครับซึ่งตัวเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวเขาเนี่ยมีสิทธิ์จะได้รับพลังพิเศษนะครับแล้วเขาเนี่ยก็สามารถได้รับพลังพิเศษที่ปรารถนาไว้นะครับแต่พลังนั้นที่ได้มาเนี่ยกลับเป็นพลังพิเศษที่น่าขยะแขยงนะครับที่น่ารังเกียจที่สุดนะครับเป็นพลังอยู่ในระดับต่ำสุดกู่เลยนะครับผมและในเรื่องนะครับก็จะเล่าถึงตัวละครรอบข้างตัวละครพระเอกอย่างทาคาระนะครับที่เต็มไปด้วยสาวน้อยนะครับผู้มีพลังแข็งแกร่งอย่างไรโงมิคังนะครับและผู้มีพลังอื่นๆอีกมากมายนะครับเนื้อหาสรุปด้านหลังก็ขอสรุปรวบยอดอีกทีง่ายๆเลยก็คือตัวละครพระเอกอย่างทาคาระเนี่ยนะครับมีพลังที่แบบอ่อนแอนะครับในเรื่องเนี่ยคือมีการจัด rank ด้วยนะซึ่งตัวทาคาระเนี่ยนะครับก็ได้พลังไปอยู่ที่ rank E เลยทีเดียวหรือต่ำสุดนั่นเองนะครับซึ่งรอบๆตัวเนี่ยเขาก็ยังแต่รอบๆตัวเขาเนี่ยดันมีแต่สาวสวยที่มีพลังแข็งแกร่งนะครับอย่างตัวในปกเนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครไรโงมิคังนะครับก็เป็นอารมณ์แบบตัวคู่กัดเหมือนกันเห็นไหมเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าแบบว่ามันต้องแบบว่ามาจิกกัดพระเอกแน่นอนพระเอกในเรื่องก็ไม่มีปกนะครับพระเอกที่อะไรไม่มีปก นั่นแหละครับพระเอกบ้าอะไรครับไม่มีปกตัวเองเลยมีอยู่เล่มเดียวนะครับผ่านมา6เล่มมึงมีขึ้นปกเล่มเดียวนะครับและมีคังก็ไม่ได้เป็นตัวเด่นขนาดนั้นในเรื่องแต่ดันมีปกเป็น 3-4 เล่ม6เล่มนะครับมันอยู่ทุกเล่มแหละเนี่ยที่อยากบ่นอย่างแรกเลยคือตัวละครนำก็ไม่ขึ้นปกแล้วนะครับทำไมเป็นคือมิคังในเรื่องเนี่ยเป็นตัวเด่นไหมมันเป็นตัวเด่นโดชูลงในเรื่องอยู่แล้วก็จริงแต่แบบในด้านเนื้อหายังไงก็นำที่ตัวเอกเป็นหลักโดยพระเอกอย่างทาคาระเป็นหลักนะครับแล้วก็มีตัวน้องๆคนอื่นด้วยที่เนื้อหานำทำไมไม่เอาเป็นปกแยกทำไมตัวมิคังถึงไปแทรกกับปกเขาทุกตัวนะครับนี่คือตัวทาคาระครับนี่พระเอกเห็นไหมแค่มึงยืนปกเล่มสุดท้ายมึงยังไปยืนข้างหลังตัวมิคังเลย what the fuck คือผมไม่ได้อะไรนะแค่รู้สึกว่าปกมันควรมีความแบบน่าสนใจในด้านของเนื้อหามากกว่านี้คือตัวมิคังมันอยู่ทุกปกมันแบบเป็นใครมองก็ต้องรู้สึกว่าตัวนี้คือตัวนำเรื่องอะแล้วกลายว่าตัวนำเรื่องมันคือไอเนี่ยไอหมอเนี่ยอันนี้คือน่าหงุดหงิดมากสำหรับผมนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบน่าหงุดหงิดอะเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบเรียกว่าฮาเลมได้ไหมเนื้อหาก็น่าจะสรุปด้วยย่อเพิ่มเป็นฮาเลมได้เหมือนกันนะครับก็ที่บอกว่า18บวกก็นั่นแหละนะครับตัวพระเอกอย่างทาคาระเนี่ยมันมีพลังพิเศษที่แปลกประหลาดนะครับบอกเลยได้กันนะครับพลังที่เขาได้มาเป็นพลังปล่อยเจลหล่อลื่นปล่อยเจลหล่อลื่น ว้าวก็นั่นแหละทำไมมันถึงน่ารังเกียจก็นั่นแหละครับเขาเอาพลังเจลหล่อลื่นเขาเนี่ยไปเล่นกับสาวๆนั่นแหละซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวทาคาระมันไม่ใช่ตัวละครแนวโรคจิตเนาะนะครับบอกก่อนก็เรียกว่าโรคจิตไหมมันก็แค่เป็นแบบเป็นโรคป่วยม.2 นะครับหรือเป็นพวกเบียวนั่นเองนะครับในเรื่องเขาจะเล่าว่าตัวเองเป็นพวกเบียวๆหน่อยๆคืออยากได้พลังพิเศษแหละนะครับแต่ว่าพลังมันไม่ได้ถูกปลุกขึ้นมาสักทีเนาะซึ่งพอถูกปลุกก็ดันเป็นพลังเจลหล่อลื่นนะครับซึ่งตัวเขาก็ไม่สนใจหรอกนะครับอยากเป็นฮีโร่ประมาณนั้นนะครับมีความเบียวเยอะนั่นแหละนะครับไม่สนใจหรอกพลังเป็นอะไรแต่แบบแค่ฉันมีพลังก็ไปดัดแปลงเอาประมาณนั้นนะครับก็โอเคเข้าความรู้สึกเลยแล้วกันนะครับผมขอชมก่อนแล้วกันอย่างแรกเลยที่ชมผมว่าเรื่องของพลังก็น่าสนใจนะในช่วงแรกนะครับอันนี้ขอละไว้ในฐานหนึ่งก่อนว่าในช่วงแรกของพลังของพระเอกทาคาระเนี่ยถึงจะดูกาวๆก็เถอะแต่แบบเขามีเขียนพล็อตพลังที่น่าสนใจอยู่ก็คือแบบหรือตัวเขาเนี่ยเอาพลังไปใช้ในทางที่แบบน่าสนใจอยู่อารมณ์เหมือนตัวละครพวกแบบลูฟี่เงี้ยที่แบบว่ามีพลังยางยืดคือพลังยางยืดมันจะเอาไปทำอะไรได้ถ้าเป็นเราเป็นคนเขียนเนาะแต่เรื่องเนี้ยก็ ทำออกมาได้น่าสนใจเหมือนกันแต่บอกเลยว่าช่วงหลังดันไอ้นี่ไปหน่อยนั้นไม่พยายามอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยความรู้สึกผมนะตอนนั้นคืออย่างลูฟี่เราก็เห็นแล้วเนาะว่าตัวลูฟี่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาฝึกฝนตัวเองเรื่อยๆพัฒนาตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมีเกียร์2เกียร์3เกียร์4อย่างทุกวันนี้ที่เราแบบซึ่งเรื่องเนี้ยมันตอนแรกมันเหมือนมันจะเอามาเล่นแล้วนะแบบพลังของพระเอกเนี่ยมีแบบการ adapt เพิ่มเติมให้มันเก่งขึ้นแต่แบบสุดท้ายมันก็ไม่เขียนนะครับสุดท้ายก็แบบปล่อยทิ้งลอยทะเลไปอู้เรียบร้อยนะครับอันนี้ข้อดีป่าวะทำไมมันเริ่มด่าแต่ก็นั่นแหละนะครับขอกึ่งๆบนๆหน่อยก็โดยรวมพลังมันก็เกือบจะดีแต่ก็เละนะครับสุดท้ายก็ล่มนะครับเรือล่มไปตอนหลังพอดีแต่สิ่งที่ยังดีอยู่ก็น่าจะเป็นตัวละครพระเอกอย่างทาคาระนี่แหละครับทาคาระมันอย่างน้อยก็ยังเป็นที่น่าจดจำเพราะตัวละครตัวอื่นไม่น่าจดจำเลยนะครับตัวละครหญิงอย่างด้านหลังนะครับด้านหลังนี่แหละเห็นแหละนะครับด้านหลังเนี่ยตัวละครหลักๆอันนี้คือตัวอาเรียเนาะนะครับที่มีชื่อในตัวบทย่อของเรื่องเนาะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะเจอในวาระไหนในเรื่องเนาะนะครับไม่อยาก spoil โดยส่วนตัวบอกเลยว่าตัวละครทุกตัวแทบไม่มีเสน่ห์เลยมันไม่มีเสน่ห์ไม่ได้ตัวละครหัวทองแบบนี้มีเยอะแยะนะครับแบบสาวแนวซึ้นๆหน่อยมีเยอะแยะโอ้ในโลกการ์ตูนดังนั้นนี่ต้องบอกเลยว่าเราพูดตามตรงความรู้สึกแม่งเหมือนก๊อปอะแม่งเหมือนก๊อปตัวละครกันมาแบบตัวไหนฮิตๆก็เอามาทำประมาณนั้นก็แค่เปลี่ยนเนื้อหาแล้วยิ่งเรื่องของพลังพิเศษก็ยิ่งแล้วใหญ่ทาคาระเนี่ยมีพลังกาวๆก็เป็นเจลหล่อลื่นตัวอื่นก็พลังปกติทั่วไปยิ่งตัวละครนำอย่างแบบเนี่ยมีคังเนี่ยพลังแม่งก็แค่ปล่อยสายฟ้าปล่อยสายฟ้าถามว่าโหดไหมผมรู้สึกว่ามันก็คงโหดแหละเวลาเราเขียนการ์ตูนหรือผมว่าใครหลายคนเขียนการ์ตูนส่วนใหญ่ก็จะแบบมีพลังล็อกธาตุใช่ไหมมีพลังปล่อยไฟพลังปล่อยสายฟ้าเป็นหลักแต่มันก็ควรจะให้มันโดดเด่นนะตัวละครเก่งๆอ่ะเนี่ยเนื้อหาที่มันรู้สึกว่าเสียหลักๆเลยคือจะชมแม่งก็ชมได้ไม่เต็มปากถ้าจะให้รู้สึกว่าดีแต่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องของ service นะครับก็อย่างที่บอกว่าตัวละครพระเอกมันมีพลังเจลหล่อลื่นเนาะมันก็จะแบบเผลอไปแบบยังไงเลยปล่อยพลังใส่คนอื่นซึ่งส่วนใหญ่ในเรื่องก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับซึ่งก็ไปเปิดเจลหล่อลื่นแบบให้ดูกำๆนั่นแหละสุดท้ายแม่งเวลาเอาชนะใครก็แบบอ๋อทำให้อีกฝ่ายดูแบบหมดสภาพแบบกำๆไว้เพื่อเอาใจ service ให้คนอ่านแบบเราแม่งไม่ได้อะเนื้อหาถ้าทำอย่างนี้ไปทำแบบกาวไปเลยดีกว่าไม่ต้องทำเนื้อหาจริงจังต่อสู้อะไรหรอกนะครับให้มันกาวไปเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโดยส่วนตัวก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่ชอบและเอามารีวิวเพื่อแบบว่าบอกต่อกันเฉยๆเนาะนะครับอาจจะหาซื้อยากแต่ใครสนใจก็ลองไปหาดูแล้วกันผมไม่รู้ว่าหาได้ไหมนะถ้าใครเคยอ่านแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกนะครับก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ไทป์ผมอะผมคิดว่ามันจะเนื้อหามันจะแบบอื่นกว่านี้ก็นั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับกับเรื่องนี้กับ Rising ไรดีน เนาะก็ขอบ่นเยอะๆเลยแล้วกันนะใครเคยอ่านก็มาลองเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับว่าอาจจะแบบว่าเอ้ยชอบนะผมว่ามันก็สนุกดีอะไรเงี้ยก็ลองมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันก็มานี้แล้วกันนะครับกับรายการของเกือบโคตรดี EP นี้เนาะก็อาจจะบ่นเยอะหน่อยขออภัยนะครับมานั่งดูแก้เครียดกันแล้วกันหรือใครมีการ์ตูนแบบที่ว่าห่วยมากๆลองเอามาแนะนำกันดีกว่าเนาะลองเอามาดูเราลองเปลี่ยนแนวบ้างนะครับของดีเอามารีวิววันนี้ของเหี้ยเอามารีวิวบ้างนะครับประมาณนั้นก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะก็ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ยังไงก็ฝากช่องมาด้วยเนาะนะครับผมมาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ